สวัสดีค่ะ คลิปนี้สำหรับชาวลัคนาลัคนาราศีตุลนะคะ เรามาเจาะลึกดวงความรักทั้งสถานะคนโสด คนมีคู่ คนมีแฟน คนสถานะไม่ชัดเจน คนที่มีรักสามเศร้า เรามาเจาะลึกดวงชะตาของวันที่หนึ่ง ถึงวันที่สิบหกเมษายนนะคะ ห้ามดูแล้วเอาไปอินหรือว่าไปซีเรียส เอาไปเครียด เอาไปวิตกกังวลมากเกินไป อันไหนไม่ดีเราก็จะมาแก้ อันไหนที่ดีเราก็จะมาเสริมให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ เอ่อ สำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะคะ วิธีดูลัคนา ก็ใครที่รู้เวลาตกฟากให้ search เขาเรียกว่าอะไร search Google น่ะ เวลาตกฟาก เวลาเกิด search ใน Google เขาจะมีกันทำไว้เว็บต่างๆ เขาก็จะทำไว้ของเขา ก็จะ ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีเลยนะคะ ส่วนราศีก็ดูได้ที่คลิปอื่นๆได้เลย ทีนี้เรามาดูกันพลังงานไพ่ของชาวลัคนาราศีตุลกัน ขอไพ่ใบแรก เป็นพลังงานในวันที่หนึ่งเมษายนถึงวันที่ สิบหกเมษายนปีหกสาม พลังงานความรักของชาวลัคนาราศีตุลจะเป็นอย่างไรบ้าง Queen of Pentacles อ่า เรามาดูกันนะคะ ความรักของชาวลัคนาราศีตุลพลังงานไพ่ใบแรกออกมาเป็น ราชินีถือเหรียญ พลังงานไพ่ของราชินีถือเหรียญเนี่ย หากได้ไพ่ใบนี้แทนตัวเอง เขาจะเรียกว่าลักษณะความสัมพันธ์จะเป็นความรักที่ดี มีความมั่นคง มีการคบกันยาวๆ เป็นความสัมพันธ์ที่เรื่อยๆ ไม่หวือหวา ไม่ค่อย เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ได้หวาน ไม่ได้โรแมนติกกันเท่าไหร่ แต่ว่าจะมีการดูแลแล้วก็การเอาใจใส่กันดี คุณจะรู้สึกจริงจังกับความสัมพันธ์ ในขณะนี้ในเดือนเมษายน มองความสัมพันธ์เป็นแบบที่เป็นจริงไม่เฟ้อฝันหรือแบบมองแบบผู้ใหญ่ อ่า ทีนี้คุณจะรู้จักดูแลการเอาใจใส่คู่รักของคุณอีกด้วย แต่ว่าอยากให้คุณเนี่ยลดอีโก้ ลดความดื้อ ลดความ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะมีความคิดเป็นของตัวเองเนี่ยค่อนข้างสูงในช่วงเดือนเมษายนเนี่ย อืม แต่ทีนี้ อะไรที่มันไม่ดี อะไรที่มันเป็นปัญหา คุณสามารถที่จะเคลียร์กับคนรัก เคลียร์กับคู่ครอง หรือว่าเคลียร์กับคนคุยได้ด้วยเหตุผล แล้วเขาก็จะประมาณว่าฟังคุณด้วยนะ เพราะว่าเดือนนี้คุณมีความ เขาเรียกว่าอะไรเดียเหมือนมีความเข้มแข็ง เด็ดเดี่ยวอ่ะ อ่า มีความอบอุ่นในความเด็ดเดี่ยว อะไรอย่างนี้ อ่า ทีนี้เรามาดูกันนะคะ ขอพลังงานไพ่เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ในอดีตของชาวลัคนาราศีตุลนะคะ มันจะมีความเข้าอกเข้าใจ กันนะ คุณเข้าใจในความรักมากขึ้นซะด้วยซ้ำอืม Temperance เนี่ยอ่ามา Temperance สองไม้เท้า ราชาถือถ้วย เจ็ดถ้วย The Wheel of Fortune อ่าความรักเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาของชาวลัคนาราศีตุลงั้นช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคุณพยายามตามหาเขาเรียกว่าอะไรอะ รักแท้หรือว่า ถ้าจะให้ดีเนี่ยมันเหมือนเป็นความลุ่มหลงภายนอกเปลือกนอก ถ้าเกิดคนมีคู่เนี่ยคุณจะเอามาไปดูคนคู่อื่นว่าเฮ้ยทำไมคู่อื่นเขารักกันหวานแหววคู่อื่นเขาทำกันอย่างนั้นอย่างนี้แล้วคุณก็แบบอ่ะพอมาดูคู่ตัวเองไม่พอใจที่แบบเอ้ยอีกฝ่ายไม่ให้การเอาใจใส่ไม่โรแมนติกแบบคนอื่นๆเขาคือมันจะเป็นอารมณ์แบบนี้แล้วคุณเองเนี่ย มันเหมือนกับแบบตัดสินใจได้เองหรือว่าคิดได้เองว่าเอ้ย เราควรที่จะกลับมาอยู่กันแบบว่าที่เป็นอยู่มันก็ดีอยู่แล้วนะคุณค่อยๆปรับความคิดค่อยๆปรับทัศนคติค่อยๆปรับเอ่อให้เข้ากันน่ะทั้งสองฝ่ายเพราะว่าคุณเองทั้งตัวคุณเองแล้วก็ตัวเขาเนี่ย มีความรักที่มันแบบเอ่อมั่นคงต่อกันไม่ได้มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแบบ เกเรออกนอกลู่รอกทางนะคะตามที่ในไพ่บอกแล้วทีเนี้ยพอคุณเริ่มเปลี่ยนแปลงกันเริ่มเข้าอกเข้าใจกันเนี่ย มันเหมือนความสัมพันธ์เนี่ยมันก็ค่อยๆดีขึ้น อืมแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะ ถ้าคุณโสดคุณจะได้เจอคนรักหรือว่า เจอคนถูกใจจากที่ทำงานแล้วเขาคนนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นคนที่โรแมนติกมากเท่าไหร่แต่ว่าเขาเนี่ยมีความที่มั่นคงมีวุฒิภาวะทางอารมณ์เนี่ยค่อนข้างสูงค่อนข้างดีมีความเป็นผู้นำที่ที่เข้ามาหาคุณหรือว่าคู่ของคุณนะคะ ทีนี้มาดูการพลังงานไพ่ความรักความสัมพันธ์ในเดือนเมษายน อัศวินถือถ้วย สิบดาบ The Star เจ็ดเหรียญ The High Priestess อ่า ทีนี้มาดูกัน มันจะมีความเขาเรียกว่าอะไรดีอะ วิตกกังวลคิดมากในความสัมพันธ์ อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องเดินทางหรือว่าตัวเขาเนี่ย หรือว่าตัวเราเนี่ย งานที่ต้องรับผิดชอบเนี่ยค่อนข้างเยอะ ทำให้บางครั้งเนี่ยไม่มี ไม่มีการเอาใจ เขาเรียกว่าอะไรดีล่ะ ไม่มีการดูแลเอาใจใส่กันแบบที่เคยเป็น แล้วตัวคุณเนี่ยก็คิดมาก คิดกังวล คิดแบบ หวง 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 หรือว่าหึงตัวเขาเนี่ยไปโดยที่คิดไปเอง ต้องใช้คำนี้ดีกว่า ว่าคิดไปเอง เอ่อ มันเป็นการแบบ ในจิตใจตัวของคุณเนี่ย บางทีมัน มันก็จะกลับมาทำร้ายตัวเองนะ บางทีเขาไม่ได้ไปมีอะไร เขาไปทำงาน เขาเอ่อ ยุ่งอยู่กับภาระหน้าที่ต่างๆ ที่เขาจะต้องรับผิดชอบ แต่ตัวคุณเองก็แบบมีการวิตกกังวล มีการคิดมาก อาจจะมีการเถียงกันเล็กๆน้อยๆ อ๋อ ทำไมเธอไม่ทำแบบนี้ ทำไมเธอไม่อะไรอย่างนี้ มันเหมือนเป็นความกังวลกันเกิดขึ้นภายในจิตใจเล็กๆ เป็นเหมือนคลื่นใต้น้ำอ่ะ คืออยากได้ให้เขาทำแบบนี้ แต่ตัวเราก็ไม่กล้าพูด คุณก็เลยกำลังคิด กำลังประมวล กำลังประเมินความสัมพันธ์ว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง เอ่อ คุณ ควรให้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ให้ใช้เหตุผล ให้ใช้ความคิดพอๆกับ การเอาใจ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การเข้าใจ ให้ใช้การเข้าใจให้มากๆ อย่าคิด อย่า เอ่อ กังวลอะไรไปเอง ทีนี้มาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีตุลนะคะ เป็นเหมือนคุณต้องการให้เขามีความหวาน มีความโรแมนติก แต่ว่าทั้งสองฝ่ายก็เหมือนมีอะไรที่ตัวเองต้องรับผิดชอบนะ ทั้งตัวคุณเองก็เหมือนกัน ต้องมีอะไรที่รับผิดชอบ ทำให้มันดูความสัมพันธ์มันดูห่างเหินกันไปบ้าง หนึ่งเหรียญ Judgment จะมีการกลับมาพูดคุยกันอีกครั้งว่าจะเราจะทำยังไงให้ความสุขของเราเนี่ยมันมีแบบแต่ก่อน อ๋อ มันเหมือนการไปยึดติด เรื่องเก่าๆ เรื่องเดิมๆ จะมีการพูดคุยกันเกิดขึ้น คุณนึกย้อนอดีตที่มันหอมหวานที่มันแบบที่มันมีความสุขที่มันมีแต่เสียงหัวเราะคือใจคุณอะไปกังวลตรงนั้น แต่ทีเนี้ยมันจะเกิดการเออเหมือนมานั่งจับเข่าคุยกันว่าเธอฉันต้องการแบบนี้นะ ฉันต้องการแบบนี้อ่าเป็นการ ตกลงกันนะคะ แล้วก็จะมีการเขาเรียกว่าอะไรอะปรับเปลี่ยน โอกาสใหม่ๆ ความสัมพันธ์ที่มันดู ดูไปในทางที่ดีขึ้น อืม ทีนี้อยากให้คุณเนี่ยลดความกังวล ลดความวิตกกังวล ลดความเครียดที่มันเกิดจากความรักไปก่อน การวิตกกังวลหรือว่าการคิดมาก การเครียดเนี่ยมันไม่ได้ ทำอะไรให้มันแบบดีขึ้นเลยนะคะ มันจะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยแย่ลงไปซะด้วยซ้ำ เราไม่ต้องไปคิดถึงอดีตที่มันแบบ เอ้ย เคยมีความสุขมากกว่านี้ แต่ก่อนเธอทำแบบนี้แบบนี้ เราก็เป็นคนลงมือทำให้เขาเลย ถ้าเกิดอยากได้ความสุขนั้นคืนมา เขาไม่ไปไหนจากคุณหรอกค่ะ คน คน เอ่อ คนที่เป็นแฟนของคุณหรือว่าคู่ของคุณนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีตุล คุณมีความคิดวิตกกังวลในความรักในครั้งนี้ ทีนี้ขอขยาย ไพ่ สี่ใบให้กับ คนมีคู่ชาวลัคนาราศีตุล The Lover เด็ก ถือถ้วย The Death หนึ่งไม้เท้า เนี่ยไง รู้ไหมว่า <laughs> The Death กับ The Lover ขึ้นมาเนี่ย คุณเอาง่ายๆว่าเป็นคู่กันนะ คุณมา คุณจะรู้สึกกันเองว่าทำทะเลาะกันยังไง มันก็ตัดกันไม่ขาด มันเหมือนเป็น คู่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คู่กันมาตั้งแต่ชาติปางก่อน ทีเนี้ยต่างคนต่างมีอีโก้ ต่างมีคนต่างคนต่างมีความดื้อรั้น ต่างคนต่างมีความเอาแต่ใจแบบ ฉันไม่ผิด เธอผิด หรือแบบฉันไม่ผิดอ่ะ เออ เรื่องนี้ฉันไม่ผิด ฉันก็เป็นของฉันอยู่แบบนี้ มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้เลยนะ แล้วแต่ละคนเนี่ยก็จะมีแบบ อารมณ์อ่อนไหว ทีเนี้ยอยากบอกว่าคนลัคนาราศีตุลหรือราศีตุลรู้ไหมว่าคนที่คนคบอยู่ด้วยตอนนี้เป็นคู่แท้ของคุณนะ อ่า เป็นคู่แท้ของคุณ มันตัดกันไม่ขาด ตัดยังไงก็ตัดกันไม่ขาด มีความมั่นคงต่อกัน ถึงแบบจะไม่ชอบใจ ก็ตัดกันไม่ได้อยู่ดี ทีเนี้ยอยากปันมีเคล็ดลับสำหรับชาวลัคนาราศีตุล อันนี้จะไปทางแบบพึ่งบุญพึ่งบารมีกันนิดนึงนะ หากใครสวดมนต์เนี่ยอุทิศ มันจะเป็นเคล็ดลับอุทิศชื่อนามสกุล เรียกว่าเทวดาประจำตัว ของจุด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 นามสกุลจุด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 ให้ได้รับส่วนบุญส่วนกุศล อันนี้มันจะเป็นการที่เล็กๆที่จะเพิ่มความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยให้มันแบบว่า ดู ดูอ่อนลงจากที่เขาแข็งใส่เราเนี่ย ก็จะดูอ่อนลงหวานขึ้นอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ทีนี้ขอดูสำหรับคนที่ เป็นคนโสด ความรักของคนโสดจะเป็นอย่างไรบ้าง อยากอยู่เฉยๆ ยังไม่อยากยุ่งกับใคร ยังรู้สึกว่าฉันต้องการ แต่มันเป็นความรู้สึกแบบฉันก็ต้องการรักแท้เหมือนกันนะ แต่เหมือนคุณจะมุ่งมั่นไปทางการทำมาหากินซะมากกว่า คุณคิดว่าคุณอยู่ได้โดยที่อยู่ได้ด้วยตัวคน ได้ด้วยตัวคนเดียว อยู่ได้โดยที่ไม่ต้องมี ร้องขอความรักจากใคร อ่า แต่ก็ต้องการความรักอยู่ลึกๆ แต่การแสดงออกมาเนี่ย มันคุณดูเป็นผู้หญิงที่เข้มเข้มแข็ง มีคนเข้ามาหาคุณจะเป็นจากที่ทำงาน จาก จากสื่อออนไลน์ จากการติดต่อออนไลน์ แต่คุณก็แบบอยากอยู่เฉยๆ อยากอยู่คนเดียวก่อนช่วงเดือนเมษายน หนึ่งถึงสิบหก นะคะ ทีนี้มาดูสถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะเป็นอย่างไรบ้างของชาวลัคนาราศีตุล จะมีการเดินทางมาหากัน มีการตกลงเจรจากัน อืม แน่ แหม มีเดอะซันขึ้นมา สี่ดาบ รู้ไหมว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาเป็นทุกข์และเป็นกังวลด้วยนะ และก็ตัวคุณเองด้วย เขาไม่กล้าบอกคุณว่าเขาขอเป็นแฟน คือคนคนที่คุณดิวอยู่ด้วยเนี่ย อาจจะเป็นคนขี้อาย อาจจะเป็นคนที่แบบไม่กล้าที่จะบอกว่า เอ้ย เราคบกันนะ เราอะไรอย่างเงี้ย เขากลัวว่าเขาบอกรักคุณแล้ว คุณปฏิเสธ อืม เพราะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างแบบขี้อาย เป็นคนแข็งแข็งทื่อๆอ่ะ เออ คนคนที่คุณดิวอยู่ด้วยอ่ะ แล้วเขาก็เป็นคน คนเหมือนเป็นคนกล้าหาญ เหมือนเป็นคน friendly แต่ความจริงแล้วเขาเป็นคนขี้อาย ขี้วิตกกังวลกับความรักมากๆ อ่า ทีนี้ก็เดี๋ยวค่อยไว้ดูว่า เราควร เราควรที่จะเผยใจไหมอะไรไหม อันนี้จะเป็นของชาวลัคนาราศีตุลนะคะ สำหรับความสถานะไม่ชัดเจน มันจะเหมือนเป็นการกังวลกันทั้งสองฝ่ายเลยแหละ อืม ฉันก็มีความรักให้เธอแต่ฉันไม่กล้าบอก เขาก็มีความรักให้คุณแต่ เขาไม่กล้าบอก แต่จะมีการเดินทางไปไหนด้วยกันสักที่นะ ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันดีขึ้น อ๋อ ทำให้ความสัมพันธ์มีโอกาสที่จะพัฒนา ไปในทางที่ชัดเจนมากขึ้น ทีนี้มาดูความรัก ของคนที่มีรักสามเศร้าเก้าไม้เท้า จะมีการปรึกษาหารือกัน พูดคุยกัน ไม่มีใครเลือกใครได้ ก็จะเป็นรักสามเศร้าไปอยู่อย่างนี้ เพราะว่าต่างคนต่างหลอกตัวเองว่าฉันมีความสุขดีอยู่แล้ว ฉันตัดไม่ได้ ฉันตัดใครคนหนึ่งไม่ได้ มันจะยังไม่จบนะคะ มันจะยังไม่จบ เพราะว่าตัวคุณเองก็ตัดเขาไม่ได้ เขาก็ตัดคุณไม่ได้ เพราะว่าเหมือนหลอกตัวเองว่ามันเป็นความรักที่มั่นคง มันเป็นความรักที่ดีอ่ะ ซึ่งมันไม่ ไม่ ไม่ได้ ไม่ ไม่ได้โอเคเลย คือพูดคุยกันแล้วหารือกันแล้วก็ยังตัดความสัมพันธ์กันไม่ขาด ทีนี้อยากแนะนำชาวลัคนาราศีตุลที่มีคู่นะคะ หมั่นเติมความหวาน หมั่นพากันไปทำบุญทำทาน หรือว่าถ้าช่วงนี้ เอ่อ เป็นช่วงโควิดใช่ไหมคะ ก็สวดมนต์แล้วก็อุทิศบุญให้กับเทวดาประจำตัวของเขา สวดสักบทหนึ่งก็ได้ค่ะ ส่วนคนที่ไม่มีคู่คนโสด อืม โสดไปก่อน ทำงานไปก่อน ส่วนคนที่สถานะไม่ชัดเจนต่างคนต่างฝ่ายที่จะแบบว่ากลัวว่าสารภาพแล้วจะเสียคนรักไป ส่วนคนที่สถานะรักสามเศร้ายังเป็นการตัดกันไม่ขาด มันจะยืดเยื้อกันไปอย่างเงี้ยอีกนานเลย ทีนี้สำหรับคลิปลัคนาราศีตุลนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เรียกเพื่อนข้างบ้าน เรียกใครต่อใครมาช่วยกันดูคลิปด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย